ขอต้อนรับสู่ Zootopia เป็นเมืองที่สัตว์ทุกประเภทอยู่ร่วมกัน Lalilu จะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของ Zootopia กัน รู้จักคุณตำรวจที่เป็นกระต่ายหรือเปล่า เธอน่ะชื่อว่าจูดี้ฮอปส์ พวกคนร้ายระวังตัวให้ดี เราจะนำตุ๊กตา LOL ที่หักแล้วมา จากนั้นก็ปั้นดินเบาให้เป็นลูกกลมๆ จากนั้นก็ใช้ไม้ปั้นทำเป็นลูกตา แล้วก็ใส่ดินเบาเข้าไปอีก ใส่คาง แล้วก็อย่าลืมจมูกอันน่ารัก จากนั้นก็ทำให้เรียบด้วยไม้ซิลิโคน ติดตาเข้าไปเลย เราจะนำลวดมา แล้วก็ติดหูทั้งสองข้าง ทำเท้าแล้วก็มือจากดินเบา ทาสีให้เป็นสีเทาเลย ทีนี้เราจะทาสีที่อ่อนกว่า อย่าทาเยอะนะ หูสีชมพูเหรอ น่ารักอ่ะ ส่วนจูดี้เนี่ยมีตาย้ายใหญ่ จากนั้นก็เขียนคิ้วเลย ทีนี้ก็ทำขนด้วยสีเทาอ่อน แล้ววาดจมูกและปาก อ๋อ เธอดูน่ารักน่าชังจริงๆเลย ทีนี้เราจะมาระบายสีชุดยูนิฟอร์มของคุณตำรวจ แล้วก็ใส่เสื้อเกราะ ยูนิฟอร์มของเธอดูดีจังเลย แต่เหมือนจะขาดอะไรบางอย่าง อ๋อใช่ เราจะต้องคาดเข็มขัด แล้วก็ใส่วิทยุตำรวจ แล้วก็ใส่ปืนด้วยนะ เราจะทำทั้งหมดจากดินเบา แล้วก็ทาสีเงินลงไป ตราตำรวจเราจะใช้สีทอง ทาสีที่มือ แล้วตำรวจของเราพร้อมปฏิบัติหน้าที่แล้ว เป็นกระต่ายน้อยขนนุ่มแบบนี้ก็ยากนะที่จะรับมือกับพวกคนร้าย แล้วก็ตำรวจบึกบึนคนอื่นๆนี่ไม่ใช่อุปสรรคของจูดี้ เพราะว่าเธอทำได้ทุกอย่าง จูดี้กำลังยุ่งจับคนร้ายอยู่ในเมือง ฉันเจอมันแล้ว ช่วยส่งทีมมาช่วยเหลือที ฉันกำลังจะตามล่ามันค่ะ อย่าคิดจะหนีเชียวนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ นายถูกจับกุมแล้ว ในนามของผู้พิทักษ์กฎหมายของ Zootopia แล้วทำไมกระต่ายน้อยถึงได้มาเป็นคู่หูกับจิ้งจอกกันล่ะเนี่ย งั้นไปดูต่อกัน นำตุ๊กตา LOL หักๆมาเลย เอาขาออกได้เลย จากนั้นก็หยอดกาวร้อน เราจะทำให้ช่วงขานั้นยาวขึ้น ปั้นหน้าของตุ๊กตาด้วยดินเบา ใส่ให้คางแหลมขึ้นมาหน่อย แล้วก็ทำหน้าของน้องจิ้งจอก ใส่จมูก กรีดตาซะหน่อย แล้วก็ทำหูเลย ดู perfect มาก ทีนี้ก็มาระบายสีกันได้ ว้าวนิกนายนี่มีขนสีส้มเชียวนะ แล้วก็ระบายสีตา ทาคิ้ว แล้วก็ระบายหู แม่ดวงตาของนายเนี่ยมีเสน่ห์จริงๆ ดูหล่อขึ้นเยอะเลยนะนิก จากนั้นก็ทำเสื้อสีเขียวจากกระดาษโฟม แล้วก็ติดเนคไทสีม่วง แล้วก็ทำกางเกงจากผ้าสีน้ำตาล เอ๊ะแล้วจะทำอะไรต่อดีนะ แขนสั้นไปไหม งั้นก็ทำให้มันยาวขึ้นดีกว่านะ ดินเบาช่วยหน่อย ทำแขนทั้งสองข้างจากดินเบา แล้วก็อย่าลืมติดหาง แล้วก็ระบายด้วยสีอะคริลิก เจ๋งเลย
Hey.
เฮ้ยนิก นายทำธุรกิจผิดกฎหมายนี่นะ เขาเนี่ยไปซื้อไอติมอันใหญ่สำหรับคุณช้าง แล้วก็มาขายไอติมแท่งเล็กๆให้กับเด็กๆอ่ะ จนได้มาเจอกับคุณตำรวจจูดี้ เคยไปติดต่องานราชการไหมเราจะเข้าคิวแล้วก็รอคิวเป็นชาติเลย แล้วนี่ก็คือเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ Flash Slot More เขาน่ะทำงานได้แบบว่า
Ah. Ah. Ah.
เราจะทำหัวจากดินเบา จากนั้นก็ทำตาและจมูกจากดินเบา แล้วก็ติดรอยยิ้มไปเลย ติดดวงตาย้ายใหญ่ แล้วก็ทำหนังตาให้ใหญ่ขึ้น สล็อตของเราน่ะอารมณ์ดีตลอดเวลา แต่ว่าดูไปดูมาก็ง่วงนอนแล้วเหมือนกัน จากนั้นก็ติดเหงียงซะหน่อย สล็อตไม่ค่อยออกกำลังกาย เหงียงก็เลยติดคอนะสิ ทำตัวเลย แล้วก็ติดแขนเข้าไป อู้อาจจะมีกล้ามก็ได้นะเนี่ย ทำขา แล้วก็ทำนิ้วมือ สล็อตของเราใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ แล้วก็ใส่ตัวสีเทาเลย รอให้สีแห้ง จากนั้นก็ทาตาให้เป็นสีขาว จากนั้นก็ทับด้วยสีน้ำตาล แล้วก็จุดตาสีดำ อืม เริ่มเหมือนจริงขึ้นแล้ว ใส่มิติที่ดวงตาซะหน่อย จากนั้นก็ระบายสีขนของคุณสล็อตให้เหมือนจริง ทาสีตา จมูก แล้วก็ปากให้เป็นสีเทาเข้ม ใส่เสื้อผ้ากันได้แล้ว มาทำกางเกงกัน เสื้อสีเขียวขี้ม้าเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่เข็มขัดที่ทำมาจากกระดาษโฟม คุณเจ้าหน้าที่แฟลชชุดเสร็จแล้วนะ ขอบคุณ หรือว่าซดกาแฟจะทำให้หายง่วงกันนะ เราจะใช้มีดตัดแก้ว LOL ออก ทีนี้เราก็ได้แก้วกาแฟแล้วเป๊ะเลยไหมล่ะจากนั้นก็ติดโลโก้เข้าไปว่าอยากดื่มกาแฟปะ แล้วก็หยอดกาวร้อน ทาสีน้ำตาล กาแฟมาเสิร์ฟแล้วดื่มได้เลยนะ เอ๊ะแก้วเดียวจะพอหรือเปล่า มื้อเที่ยงเนี่ยจบไปตั้งนานแล้วนะได้เวลากลับเข้ามาทำงานแล้วดูเหมือนคุณแฟลชจะช้าเหมือนเดิมเลย นิกและจูดี้กำลังมาสืบข่าวเกี่ยวกับคดีที่เธอกำลังตามสืบอยู่ เอ่อแบบนี้เมื่อไหร่จะเสร็จอะ โอ้ยนี่คุณเมื่อไหร่จะเสร็จกันล่ะเนี่ย เอาน่าใจเย็นๆก่อน เออชาติหน้าก็ยังกด enter ไม่ได้อะ ดูตุ๊กตา LOL ตัวนี้สิ เธอน่ะจะได้กลายเป็นผบตรแห่งตำรวจนครบาล Zootopia งั้นเรามาทำส่วนตัวของตุ๊กตา LOL กันเลย ติดหัวเข้าไปแบบนี้แล้วหยอดกาวร้อน แล้วก็ใช้ดินเบาช่วยเหมือนเดิมเลย ใส่แขนแล้วก็ขาตกแต่งมันด้วยดินเบา ตอนที่ปั้นเสร็จแล้วเราจะมาทำหัวของน้องควายกันใส่ปากเข้าไป แล้วก็ติดคิ้วแล้วก็ใส่จมูกหวานๆหน่อยติดหูแล้วก็เขา ว้าวคุณตำรวจอย่าไปโกรธใครเลยนะ จากนั้นก็ทาสีเทาลงไป เท้ากับมือจะเป็นสีดำ และข้างในหูก็จะเป็นสีแดง แล้วก็ทาตาสีน้ำตาล ระบายสีที่จมูก ก็ว่าละทำไมคนร้ายถึงได้กลัวคนนี้นัก ทีนี้เราจะมาทายูนิฟอร์มให้กับคุณตำรวจ จากนั้นก็ทำปกคอเสื้อจากกระดาษโฟมติดส่วนที่ไหล่ด้วย จากนั้นก็ติดรางวัลแล้วก็เหรียญกล้าหาญด้วยสีทอง แล้วก็ใส่ตราตำรวจ และตอนนี้เขาก็มีอุปกรณ์ของคุณตำรวจเรียบร้อย ทุกอย่างที่คุณผบตรโบโก้ต้องการอยู่ที่นี่แล้วไม้กระบองกุญแจมือหรือวิทยุสื่อสารก็มีผบตรโบโก้กำลังนั่งอยู่ในออฟฟิศของเขา แต่ว่าในหัวของเขาเนี่ยคิดถึงเรื่องคดีตลอดเลย จับคนร้ายน่ะเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับเขา และตอนนี้เขาก็กำลังวางแผนจับกุมผู้ร้ายอยู่ ฉันจะต้องวางแผนดีๆ ฉันจะไม่พึ่งปาฏิหาริย์ใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าฉันเชื่อในการทำงาน ไม่พึ่งไสยศาสตร์ ประชาชน Zootopia ต่างมาต้อนรับคุณตำรวจ อ๋อคุณแฟลชมาด้วยงั้นเหรอ ทีนี้แก๊งของเราก็ครบแล้วล่ะ เพื่อนๆชอบคาแรคเตอร์ไหนมากที่สุด กดไลค์วิดีโอของเรา กด subscribe ช่อง Lalilu แล้วกดกระดิ่งมาติดตามความสนุกครั้งใหม่กันอีกนะ